ละเอียดว่า นักเรียนทั้งหมดนักศึกษาทั้งหมดที่มาเรียนเนี่ยเรียนจบแล้วต้องใช้ทุนโดยการ นะสองเรื่องนะฮะโดยการอันที่หนึ่งโดยการช่วยสอน นะครับรุ่นหลังนะฮะมันก็มีรุ่นหลังก็ช่วยสอนอันที่สองก็คือว่าใช้ทุนโดยการช่วยเหลือสังคมเป็นจิตอาสา นะครับอันนี้เป็นการใช้ทุนสองเรื่องนะครับผมก็จะให้เซ็นเอกสารรับทุนแล้วก็ยินดีจะใช้ทุนด้วยนะครับ นะฮะมีหลายคนบอกว่าทั้งสองเรื่องทำไม่ได้ทำไงถ้าทั้งทั้งสองเรื่องทำไม่ได้ก็นอนล้างห้องน้ำเลยนะนะครับอาจจะพอทำได้นะฮะอันนี้
แล้วทำทั้งสองเรื่องนะคะ
นะ
ทำได้ทั้งสองเรื่อง
ก็ดีมากเลยก็ขออนุโมทนาด้วยฮะ นะฮะสาธุฮะสามารถทำได้หมดเนี่ยนะครับอันนี้คือกติกาครับ นะเราเราให้มาเรียนโดยที่ทุกคนเหมือนเป็นผู้รับทุน ผมมาสอนผมควรจะได้สตังค์นี้นะฮะ นะครับเนี่ยไม่ได้คุยอาทิตย์หน้าวันจันทร์ผมไปสอนที่กระทรวงมหาดไทยนี่นะสอนสามวันเขาก็ให้ผมมาแปดหมื่นนี่นะ นะฮะมาสอนฟรีเนี่ย ผมผมก็เท่ากับให้ทุนท่านนะครับทุกคนมาทำงานก็เท่ากับให้ทุนหมดเลยนะมหาวิทยาลัยที่เขาไม่เก็บตังค์ก็เท่ากับให้ทุนนะอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์เนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าทุกคนคือนักเรียนทุนจบแล้วต้องใช้ทุน ไม่อยากใช้ทุนก็ไม่ควรมาเรียนกับเรานะฮะ
ยินดีและเต็มใจค่ะ
ครับผมครับผม อ่ะผมอธิบายล่วงหน้าไปหลายคำถามเชิญถามต่อฮะ บางคำถามยังไม่ตอบนะฮะ
อาจารย์คะ ขอถามจากข้อมูลที่หลังจากที่ไปที่โคราช
ครับผม
คือในเรื่องของสหกรณ์นะคะ
ครับผม
สหกรณ์ตรงนั้นใช่ไหมคะ ในเรื่องของ เงินออมสิน
ครับผมเรื่องสหกรณ์เรื่องการออมเงินเงินออมสหกรณ์
เรื่องของ
เขียนออมเนี่ยสหกรณ์และเงินออมให้มันอยู่เดียวกันใช่
สี่สิบบาทต่อหนึ่งวัน
โอเค
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
อ่ะโอเค
อีกหัวข้อที่หนูได้ยินมาที่บอกว่าให้คนมีสิทธิ์ในเรื่องหนึ่งไร่ และได้รับผลประโยชน์วันละห้าร้อย
โอเคเอาเขียนเขียนอีกหนึ่งไร่ห้าร้อยอ่ะ
แต่ในนี้มันไม่มีนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะตอบฮะขออนุญาตให้ถามกันอ่ะลุงกระจัดเชิญครับผู้มีอุปการะคุณผมอ่ะ
หรืออยากจะถามว่า นักเรียนรุ่นนี้น่าจะจบปริญญาตรีมาเยอะ
อ่า
ถ้าสมมติเขาอยากมาเป็นพี่เลี้ยงให้พวกเรา เขาจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเขาต้องมาอบรมคุยกันก่อนไหม
ขออนุญาตอ่าโอเคดีฮะอ่า
ให้อาจารย์ช่วยช่วยแนะด้วยเพราะว่าผมมองดู
ครับผม ครับ ใครจบปริญญาตรีแล้วขอดูมือที่หนึ่งฮะ มีสี่คนฮะนะครับต้องถามว่าจะใช้สิทธิ์เรียนหรือจะใช้สิทธิ์สอนเอ้ยไม่ใช่ต้องถามว่าจะขอเรียนหรือจะขอใช้สิทธิ์ ต้องถามว่าจะขอเรียนปริญญาตรีหรือจะขอใช้สิทธิ์เรียนปริญญาโทต้องถามอย่างนี้ก่อนนะฮะนะครับถ้าจะขอสิทธิ์เรียนจะใช้เรียนปริญญาตรีก็ นะ อ่านะฮะ <coughs> ผมอย่างนี้ <coughs> ทุกอย่างเนี่ยนะสิ่งที่ควรเริ่มต้นคือเริ่มต้นจากใจของเราก่อน ใจของเราอยากจะเอายังไงนะฮะมันไม่มีใครรู้ทุกอย่างในโลกนี้นะฮะมันก็เริ่มจากใจก่อนว่าจะเอายังไงแล้วก็หาคำตอบว่าถ้าใจมันจะเอาอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงต่อใช่ไหมฮะเช่นยกตัวอย่างว่าเริ่มด้วยใจอยากจะเรียนปริญญาตรีในหลักสูตรประกอบการสังคมซึ่งไม่เคยเรียนมาก่อนนะฮะมีนักศึกษาปริญญาเอกบางคนก็มาเรียนปริญญาตรีเนี่ยนะว่าถ้าอย่างนี้ก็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 ค่อยๆอธิบายค่อยๆเข้าใจไปแต่ถ้าใจมัน อยากจะเรียนปริญญาโท นะครับโดยที่มีกติกาว่าคนเรียนปริญญาโทก็ต้องช่วยสอนปริญญาตรีเนี่ยมันก็ต้องแสวงหาว่าแล้วมันจะทำยังไงต่อนะฮะมันอันดับแรกนี่ ถามใจคนเองก่อนว่าใจจะเอายังไงฮะนะเดี๋ยวก่อนค่อยค่อยอธิบายต่อนะขอฟังคำถามอื่นก่อน ครับผม ครับผม ศูนย์ร่มเกล้า อ่าอันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมาก นะศูนย์ร่มเกล้านะครับจะเรียนยังไงต่ออ่าโอเคครับผม ต้องถามศูนย์รัตนะคำถามเดียวกันนะ จะเอายังไงต่อพวกที่เรียนมาตั้งสองปีสามปีแล้วนี่นะนะครับจะไปทางไหนต่อเชิญ อ่ะคำถามอื่นครับ
อาจารย์ เดี๋ยวอยากจะถามว่าคนที่จะทำปริญญาโทเนี่ย จะต้องทำรายงาน ทำอะไรหรือมหาวิทยาลัย
วิธีเรียนปริญญาโทเอาเขียนวิธีเรียนปริญญาโทเรียนยังไง ครับผมเอาเชิญฝ่ายซอนนี้ก็รุ่นบุกเบิกเรานะนะ
ของเราเนี่ยเราเราเน้นเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นและเป็นท้องถิ่นของเรา นี่เราจะประยุกต์ของเราให้เป็นประโยชน์กับที่เราจะไปเปิดประชาคมอาเซียนได้อย่างไรที่มองว่าเราน่าจะเอาการเรียนของเราเนี่ย ไปใช้ในอีกสองสามสี่ปีข้างหน้าเพื่อรองรับอาเซียน
หลักสูตรจะถูกประยุกต์ใช้ในอาเซียน สวัสดีครับ หลักสูตรจะถูกถูกประยุกต์ใช้กับสังคมอาเซียนได้อย่างไรนะนะครับเวลาพูดสังคมอาเซียนเนี่ยก็มักจะพูดคำสั้นๆนะเรียก เอ อี ซี นะฮะ เอ อี ซี ก็คือประชาคมอาเซียนเนี่ยนะวันเราฟัง เอ อี ซี ก็ให้รู้ว่ากำลังจะพูดถึงอาเซียนนะครับ นะคำถามต่อครับเชิญพี่เล็ก
อาจารย์ครับ คือ การที่ มหาวิทยาลัยของเราออกมาว่ามีปริญญาตรี
ครับ
ตอนนี้มันมีหลักสูตรปริญญา ตรีใช่ไหมคะ
ครับ
รับรองจากกระทรวงกพรับรองใช่ไหมคะแต่นี่มีประเด็นถามอยู่ว่า ปริญญาตรีของเราจะแตกต่างกับตามมหาวิทยาลัย
อ่า
อย่างไร
หลักสูตรปริญญาตรีแตกต่างของของเราจะแตกต่างจากมหาลัยอื่นหรือไม่
ค่ะเวลาที่เรารับเขาเรียกว่าปริญญาตรีชีวิตหรือปริญญาตรี
อาจารย์คะหนูขอแทรกนิดนึง
หลักสูตร ได้ครับเชิญฮะ
เออป้าแทรกพี่จะแทรกก็ได้นะ จริงๆลูกมันก็ว่าอย่างเงี้ยมันจะเทียบของเขาได้ไหม
ครับผมอ่า
เออแม่เรียนอย่างเงี้ยจะเท่ากับปริญญาตรีของเขาไหมเพราะว่า
โอเค หลักสูตรจะเทียบเท่าปริญญาตรีมหาลัยทั่วไปได้ไหมโอเคอ่าเดี๋ยวจะตอบให้นะ อันไหนที่ยังไม่ตอบแปลว่ามันมีความซับซ้อนสูงนะฮะต้องพยายามอธิบายอันไหนที่ตอบง่ายๆผมก็ตอบเร็วๆด่วนๆนะฮะ อ่ะเชิญครับ นักศึกษาทั่วประเทศที่ดูอินเทอร์เน็ตนี่นะก็สามารถถามได้นะฮะนะครับส่งคำถามมาถามได้นะเอาเชิญพี่
คืออย่างนี้ค่ะ
พี่น้อยอ่า
อยากให้อาอาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องของการเรียนในแต่ละปีนะคะปีปีโมดูล
อ่า
แล้วก็โมดูล
กระบวนการเรียนแต่ละปี
โมดูลใช้
กระบวนการเรียนแต่ละปีนะฮะโอเค
เพื่อให้ชัดเจน
กระบวนการเรียน แต่ละเทอมเรียนยังไงนะฮะเรียนแบบไหนนะฮะโอเคครับ อ่ะเชิญ เมื่อวานไปคุยที่จันทร์นะผมก็มันก็เป็นมันก็เป็นห้องเรียนที่จังหวัดจันทร์เนี่ย มันมีกลุ่มนักศึกษาที่เรียนก่อนประมาณทั้งสองเดือนสามเดือน เขาก็มาร่วมร่วมฟังด้วยนะฮะ ผมก็ให้เขาช่วยกันพูดนิดหนึ่งนะฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาจาก อำเภอสอยดาวอำเภอเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีก็เดินทางประมาณสักเกือบแปดสิบกิโลนะฮะมาที่จังหวัดแต่ก็โหนรถเมล์มานะโหนรถเมล์ไปกลับมาเรียนทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ คำพูดที่น่าสนใจมากก็คือทางเทศบาลก็เปิดรับคนมาทำงาน นะครับมีคนไปสมัครประมาณห้าสิบคน นะ สมัครก็ตำแหน่งงานก็เป็นปมสามมสาม เอ้ยมหกตำแหน่งงานเป็นมหกนะฮะ มีคนไปสมัครทั้งปริญญาตรีทั้งมหกทั้งมสามไปสมัครนี่นะ นะครับปรากฏว่าแกเป็นคนที่สอบได้ แกภูมิใจมากเลยบอกว่าสามารถสอบเอาชนะไอ้พวกปริญญาตรีได้เนี่ยนะนะครับถามว่าได้ความรู้จากไหนบอกที่มาเรียนกับเราสามเดือนเราเอาไปใช้สอบ ผมไม่รู้ไปสอบยังไงนะเอาไปใช้เข้าใจว่าคงเป็นสัมภาษณ์ นะคงเป็นสัมภาษณ์และความที่มันถูกถูกฝึก เรื่องของปัญหาต่างๆที่เราเรียนนี่นะฮะมันก็เลยทำให้คงจะตอบฉะฉานกว่าทำนองนั้นนะฮะอันนี้เป็นเคสที่หนึ่งนะ เคสที่สองเนี่ยมีผู้นำคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งก็มาเล่าให้ฟังว่า เขาก็ไปศึกษาชุมชนตามหลักสูตรของเราวิเคราะห์ชุมชนศึกษาชุมชนเขียนแผนที่ชุมชน ปรากฏว่าไม่กี่วันก่อนนายอำเภอแจ้งว่าให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยมาศึกษาชุมชนของตัวเองเพื่อนำเสนอ นะครับศึกษาชุมชนนายทนายอำเภอสั่งไป ก็บอกโอ้ เขาเตรียมเรียบร้อยแล้วนะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครทำสักคนเขาเป็นนักศึกษาก็ทำมาหมดละ เขาก็รู้สึกเขาดีใจที่มันเหมือนกับเราเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาของเราเตรียมคนสำหรับอนาคตนะอนาคตนะมันไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้แหละครับเวลาถูกซักถูกถามหรือถูกให้ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชิงนโยบายหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะมันก็ถูกเตรียมเข้ามานะอันนี้ก็ชี้เห็นว่า ส่วนหนึ่งเราได้เตรียมคนนะให้พร้อมสำหรับการสำหรับการทำงานสำหรับการเรียนรู้สำหรับการปฏิบัตินะ โอเคนะครับมีคำถามอื่นไหมฮะ คราวนี้ผมจะขออนุญาตเริ่มตอบนะฮะก่อน นะฮะ ระหว่างตอบก็มีอะไรสงสัยเนี่ยก็ช่วย ช่วยถามเพิ่มเติมได้นะปกติแล้วนี่นะครับเพลินไมค์มันจำกัดเนี่ยนะฮะ นะครับอพอนั่งอยู่เนี่ยทุกทั่วประเทศถ้าผมไปพูดเนี่ยถ้าผมไปเปิดเนี่ยผมจะส่งไมค์ให้แต่ละคนนะ ทุกคนได้มีโอกาสตอบ นะครับคนที่มาอยู่กับเราด้วยคำถามอยู่ในสมองเนี่ยแปลว่าเป็นคนที่กระตือร้นในความรู้นะฮะ คนที่มาเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านก็ชวนมาก็เลยมาด้วยเนี่ยนะมาแบบงงๆเนี่ยนะนะครับก็จะต้องปรับตัวปรับวิธีคิดใหม่ว่าเฮ้ยมาอยู่กับเราต้องเป็นคนช่างคิด ช่างถามนะฮะแบบคุณพี่ผมเนี่ยถูกต้องแล้วนะนะครับนะพอแต่ก็ต้องเกรงใจเพื่อนบ้างนะ นะเออนะครับผมนะฮะก็เนี่ยต้องคนช่างฟักช่างถามอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ก็อันนี้ก็คือคนที่เราต้องการนะฮะอ่านะครับ ก็ลองดูนะครับว่าที่ตอบที่ที่ถามมาบ้างแล้วมีอะไรเอาอะไรก่อนดีอาจารย์ เรียนกี่ปีฮะ อ่ะ โดยหลักสูตรเวลาเราขออนุญาตกระทรวงเปิดเรียนหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยมันก็คือหลักสูตรสี่ปี ปริญญาตรีสี่ปีนี่เป็นหลักสูตรมาตรฐานแต่เหมือนกับรามคำแหงฮะ คุณเรียนปริญญาตรีก็สี่ปีแต่รามคำแหงสั้นกว่าสี่ปีได้ไหม ได้เร็วที่สุดกี่ปีฮะ อ่าสามปีก็มีนะสามปีครึ่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรเราเป็นหลักสูตรสี่ปีนะครับสามารถจะเรียนสามปีครึ่งหรือสามปีได้ก็ต่อเมื่อ หลักสูตรนั้นเนี่ยนะมันมีการรับปริญญาแล้ว นะครับถ้ายังไม่รับปริญญานี่นะเริ่มสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยต้องนับไปสี่ปี แต่พอปีต่อต่อไปเนี่ยสามารถเรียนเร็วกว่านั้นได้ นะฮะคำถามคือทำไมต้องเรียนเร็วกว่าสี่ปีฮะเพราะอะไรฮะ เพราะอะไรต้องเรียนเร็วกว่าสี่ปี ทำไมต้องรีบเรียนเร็วขนาดนั้น
น้ำท่วมครับอาจารย์
น้ำท่วม เลยต้องรีบเรียนนะฮะอ่า ที่รีบที่รีบเรียนเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลไม่กี่ข้อละครับอันที่หนึ่งจะได้รีบจบไปหางานทำใช่ไหม ข้อที่สอง ฮะ
อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่ากลัวตายก่อน
เนี่ย กลัวตายก่อนนะนะครับอันนี้พูดเด็ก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 รามเด็กรามนะฮะไม่ใช่เด็กเรานะ เด็กรามเนี่ยนะฮะที่ต้องเรียนเร็วอันที่หนึ่งคือรีบจบไปหางานทำรีบจบไปเรียนต่อนะครับ อันนี้ตัวอันนี้อันที่หนึ่งนะนะครับลูกชายผมเรียนวิศวะอยู่มหิดลเนี่ยนะนะครับปีที่สอง ปีที่สองนะครับปีที่สองนี้น่าจะจบรามแล้ว ปีสี่แล้วนะฮะอันนี้รีบเรียนรีบจบใช่ไหมนะครับเรียนสองมหาวิทยาลัยนี่นะเพราะฉะนั้น รีบเรียนให้จบเพราะว่ามันจะได้ไปหางานทำ มันจะได้ไปเรียนต่ออันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยถ้ามาจากชนบทไกลๆนี่นะครับเรียนให้สั้นเนี่ยมันเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับประหยัดนะฮะมันเท่ากับประหยัดนะไม่ต้องเสียค่าจ่ายเยอะ นะอันนี้ก็ต้องรีบเรียนนะรีบจบนะถามว่าของเราเนี่ยมันจะรีบจบไปไหนฮะ นอกจากพี่กระจัดว่าเนี่ยรีบตายนี่นะอันนี้อันนี้มันอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะฮะใช่ไหมนะแต่ถามว่า เรียนสี่ปีมันประหยัดกว่าเดิมขนาดไหน ผมว่ามันได้ประหยัดมากนะเพราะเราไม่ได้เก็บตังค์ นะครับอันนี้ก็จุดของเราเนี่ยไม่ได้เก็บตังค์เนี่ยมันก็เรียนไปเรื่อยได้นะครับ
อาจารย์จ๋าถามนิดนึง
เรียนจบ
รามคำแหงก็ให้แปดปีแล้วที่นี่ให้กี่ปีจบคะ
ครับผม แปดปีเหมือนกันนะนะครับแปดปี
นี่เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
นะครับ เอา ไม่เชื่อผมด้วยจะเชื่อใครฮะ
ที่เราโง่นะ อยากรู้จริงๆอ๋อเหรอสำหรับคนโง่ๆก็แปดปี
ไม่เชื่อผมได้เชื่อใคร อ่านะฮะไม่ใช่คนที่ก็อยากความรู้แน่นเนี่ยก็ใช่แปดปีนะครับ
แต่ที่เรา
คนที่รักเพื่อนเนี่ยนะเอ้า
ที่ไม่เรียนอย่างนั้น
ถามลุงกระจัดนะฮะอายุเจ็ดสิบกว่านี่นะครับถ้าเรียนจบไปไปไหนฮะ แกก็ไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่ถ้าไม่รีบเรียนให้จบเป็นไงครับโอ้มีเพื่อนอยู่ทุกอาทิตย์นะฮะทุกอาทิตย์ก็มาเจอเพื่อนไม่มีความสุขกว่าเหรอฮะใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ก็คือเนี่ยเพราะฉะนั้นสนับสนุนให้เรียนสี่ปีนะครับ ใครที่อยากจะจบเร็วนะครับใครที่อยากจบเร็วผมแนะนำว่ารออีกสี่ปีค่อยมาเรียนนะเดี๋ยวจะจบเร็วฮะ นะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องให้เรียนสี่ปี นะครับไม่มีการยังยังไม่มีการเนี่ยเทียบโอนแต่ถ้าเทียบโอนได้ไหมเทียบโอนได้ครับ เทียบโอนได้นะเราก็มีระบบการเทียบโอนเช่นเอาปริญญาตรีใบที่ใบที่หนึ่งนี่นะฮะมาเทียบโอนเพื่อเรียนปริญญาใบที่สองอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมโดยทั่วไปเนี่ยก็ให้ประมาณครึ่งหนึ่งหกสิบหน่วยกิต นะครับประมาณอีกประมาณครึ่งหนึ่งโดยทั่วไปนะโดยมหาลัยโดยทั่วไปปริญญาตรีใบที่สองนะฮะ มัน สิ่งที่เราอยากให้เรียนตอนนี้เราอยากให้เรียนสี่ปีอยากให้เรียนด้วยกัน นะครับมันเราไม่เห็นว่าเรื่องเรียนเนี่ยให้รีบจบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เราไม่เห็นว่าการเรียนให้จบเป็นเรื่องสำคัญเราเห็นว่าการมาพบปะกันการทำการทำงานด้วยกันการมาอาสาด้วยกันเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าปริญญา นะครับมีความสำคัญมากกว่าปริญญานะอยากได้ปริญญาก็ไปเรียนที่อื่นนะแล้วก็แนะนำอย่างนี้นะนะครับแต่ถ้าอยากจะได้เพื่อนอยากจะทำงานด้วยกันอยากจะทำอาสาอยากจะช่วยสังคมช่วยชุมชน เชิญมาที่นี่ นะครับเราจึงเชิญชวนด้วยการ มาเรียนแบบไม่เก็บค่าเล่าเรียนนี่คือการเชิญชวนของผมนะคือการเรียนโดย